Mellow Slow News.
วันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นวันแรกที่โรงเรียนหลายแห่งเนี่ยเปิดเทอมครับ พูดถึงการขนส่งสาธารณะอย่างรถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยเขาก็มีการไปสำรวจดูครับ ก็เป็นวันแรกเลยที่ ยกเลิกการเว้นที่นั่งแล้วก็ที่ยืนในตู้โดยสารนะครับ เพื่อรองรับปริมาณผู้โดยสารช่วงเปิดเทอมวันแรกที่จะสูงขึ้นแน่นอนครับ แต่ว่าทุกคนที่ขึ้น บี ที เอส เนี่ยยังต้อง สวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็หน้ากากผ้าทุกครั้งและถ้าจะให้ดีก็ต้องหลีกเลี่ยงการหันหน้าเข้าหากันแล้วก็งดการพูดคุยโทรศัพท์ระหว่างที่อยู่ในขบวนด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ครับทางผู้ว่ากทมครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยได้ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกทมตามพรบโรคติดต่อนะครับ พูดถึงการผ่อนคลายเฟสห้าซึ่งก็จะมีพวกสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะอาบอบนวดที่จะให้เปิดให้บริการได้วันนี้เป็นวันแรกครับแต่ก็ต้องทำตามมาตรการความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดเลยโดยเฉพาะการลงทะเบียนผ่าน application ไทยชนะซึ่งใครที่วางแผนจะไปผับไปบาร์ไปคาราโอเกะอาบอบนวดเนี่ยจะต้องลงทะเบียนทั้งเช็คอินทั้งเช็คเอาท์เลยนะครับแล้วก็ต้องมีการกำหนดจำนวนคนเข้าอย่างเคร่งครัดด้วยผู้ประกอบการก็ต้องเอ่อทำให้ตรงตามระเบียบที่ออกมานะครับจะได้ไม่มีปัญหานะฮะ ส่วนเฟสห้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็โรงเรียนทุกแห่งสังกัดกทมเนี่ยกลับมาเปิดได้หมดครับห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์เปิดให้บริการได้ทั้งหมดโดยเพิ่มเวลาเปิดเป็นถึงสี่ทุ่มครับร้านสะดวกซื้อก็เปิดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ส่วนสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะก็เปิดได้ถึงแค่เที่ยงคืนนะครับแล้วก็ต้องเว้นระยะยืนนั่งเนี่ยหนึ่งเมตรด้วย สถานอาบอบนวดเปิดให้บริการได้แต่ว่าก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าตลอดเวลายกเว้นขณะอาบน้ำสำหรับขาที่ชอบไปอาบอบนวดนะฮะก็ฟังไว้สักหน่อยครับแล้วก็มีการไปดูโรงเรียนแห่งหนึ่งครับอัสสัมชัญเอ่ออัสสัมชัญบางรักครับเขาก็ทำตามมาตรการของกระทรวงศึกษานะครับก็คือ ห้องเรียนห้องหนึ่งเนี่ยเขาก็จะให้เด็กเลขคู่กับเลขคี่เนี่ยสลับกันมาเรียนนะครับ ห้องหนึ่งเพื่อลดปริมาณนักเรียนในห้องเรียนนั่นเองแล้วก็เวลาพักเที่ยงก็จะจัดให้เหลื่อมเวลาในการพักเที่ยงกันนะครับนักเรียนทุกคนก็ต้องนำกระติกน้ำดื่มติดตัวมาโรงเรียนด้วยแล้วก็ลดการสัมผัสในการซื้ออาหารโดยใช้ application ในการชำระค่าอาหารครับแล้วก็ต้องเว้นระยะห่างในการนั่งเรียนด้วยจริงๆมาตรการการเว้นระยะในการนั่งในห้องเรียนก็ดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟังครับเพราะว่าลดปัญหาที่เด็กนั่งติดกับเพื่อนแล้วจะพูดคุยกันในห้องเรียนก็จะทำให้ ครูบาอาจารย์เนี่ยได้สอนกันได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนนักเรียนคนไหนที่วันนั้นๆเนี่ย อาจจะเป็นเลขคี่ไม่ได้มาเรียนอยู่ที่บ้านก็ยังต้องเรียนออนไลน์แล้วก็เรียนพร้อมๆกับกลุ่มนักเรียนเลขคู่ที่เข้าห้องเรียนด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น New Normal สำหรับ สถานศึกษาหลายๆแห่งในกรุงเทพมหานครมาพูดถึงวันหยุดในเดือนนี้กันสักหน่อยครับถือว่าเป็นเดือนที่มีวันหยุดเยอะทีเดียวครับให้ชาวเมโลแล้วก็ ใครหลายๆคนได้ไปท่องเที่ยวกันได้จุใจแน่นอนฮะเพราะว่าวันนี้โฆษกประจำสำนักนายกเพิ่งจะแถลงมติครม.ว่าครม.มีมติอนุมัติวันหยุดชดเชยสงกรานต์อีกหนึ่งวันนะครับก็คือวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมครับทีนี้มาสรุปกันสักหน่อยว่าเดือนนี้ มีวันไหนหยุดบ้างนะครับ ภาคราชการเนี่ยวันเสาร์ที่สี่เอ่อวันอาทิตย์ที่ห้ากรกฎาคมนะครับเป็นวันอาสาฬหบูชาและวันที่หกกรกฎาคมซึ่งเป็นวันจันทร์นะครับก็เป็นวันเข้าพรรษา วันอังคารที่เจ็ดกรกฎาคมก็จะเป็นวันชดเชยวันอาสาฬหบูชานั่นเองครับอันนี้ภาคราชการนะครับส่วนภาคเอกชนครับ ส่วนใหญ่ก็จะหยุด มีวันอาทิตย์ ที่ห้ากรกฎาคมก็เป็นวันอาสาฬหบูชา วันจันทร์ที่หกกรกฎาคมชดเชยวันอาสาฬหบูชาครับ แล้วก็ไปกันอีกทีที่ช่วงปลายเดือนเลยนะครับจะเป็นหยุดยาวสี่วันเลยก็คือล่ายาวตั้งแต่เสาร์ยี่สิบห้า อาทิตย์ยี่สิบหกวันจันทร์ยี่สิบเจ็ดที่ครม.เพิ่งอนุมัติให้เป็นวันหยุดชดเชยสงกรานต์นะครับแล้วก็วันอังคารที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองครับก็ได้ชดเชยสงกรานต์ไปแล้วหนึ่งวันแต่อย่าลืมว่ายังมีอยู่ในกระเป๋าอีกสองวันนะครับต้องรอดูกันว่ารัฐบาลเนี่ยจะไปชดเชยให้เมื่อไหร่หลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ดีขึ้นแล้วแล้วก็อาจจะเป็นมาตรการที่อยากจะ สนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวให้คนในประเทศเนี่ยออกไปท่องเที่ยวกันมากขึ้นด้วยนะครับแต่ทีนี้ครับพูดถึงการท่องเที่ยวแล้วนอกจากท่องเที่ยวในประเทศแล้ว อีกไม่นานนี้ครับ เราอาจจะได้ไปเที่ยวนอกโลกครับคุณผู้ฟังฮะเพราะว่าบริษัท Space Perspective ครับจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาวางแผนจะสร้างธุรกิจท่องเที่ยวที่ออกไปสัมผัสนอกโลกด้วยยานที่ชื่อว่า Spaceship Neptune ซึ่งก็มีรูปร่างคล้ายกับบอลลูนอวกาศครับคือถ้าใครเคยไปเที่ยวที่คาปาโดเกียที่ตุรกีเนี่ยก็จะเห็นบอลลูนลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ บอลลูน Space Nep เอ่อ Spaceship Neptune เนี่ยก็จะล่องลอยไปสู่ชั้นบรรยากาศ Stratosphere ครับเป็นเหมือนเส้นขั้นกลางระหว่างโลกและอวกาศ ก็จะทำให้ผู้โดยสารที่ขึ้นไปเนี่ยได้สัมผัสวิวขอบฟ้าของโลกแล้วก็ยังไปชมแสงเหนือบนขอบอวกาศ เรียกได้ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่คุณจะไม่มีวันลืมแน่นอนครับ โดย Spaceship Neptune เนี่ยก็จะขับเคลื่อนด้วยแก๊สไฮโดรเจนลอยสูงขึ้นไปประมาณ สามสิบ กิโลเมตรเหนือพื้นโลกในเวลา สอง ชั่วโมงครับ เจ้าบอลลูนลูกนี้ก็มีขนาดห้องผู้โดยสารกว้าง ห้า เมตร สูง สี่ เมตรครับ จุคนได้ประมาณสัก แปด คน แล้วก็ออกแบบตัวบอลลูนให้เป็นหน้าต่างรอบตัวก็จะเห็นวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ นอกจากนี้ทางบริษัท Space Perspective เนี่ยเขาคาดว่าจะทดสอบบอลลูนอวกาศครั้งแรกในปีหน้าครับ สองห้าหกสี่ นะครับ ที่ศูนย์อวกาศเคนเนดี รัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา และถ้าหากว่าผลลัพธ์เนี่ยเป็นไปตามแผนที่วางไว้ไม่มีอะไรติดขัดก็จะเริ่มใช้กับคนจริงๆในปี สองห้าหกหก ครับ ก็คืออีก สาม ปีนับจากนี้ ก่อนที่จะ ใช้ในเชิงธุรกิจอย่างแพร่หลายในปี สองห้าหกเจ็ด ก็คือ สี่ ปีนับจากนี้ไปครับ หลายคนอยากรู้แล้วครับว่าราคาค่าที่นั่งที่จะขึ้นไปบนเจ้าบอลลูน Spaceship Neptune เพื่อไปดูวิวนอกโลกเนี่ยมันเท่าไหร่กันนะฮะ สี่ ล้านบาทครับ เขาบอกประมาณว่า สี่ถึงห้า ล้านบาทนะครับ ก็น่าจะเป็นราคาที่คนทั่วไปที่มีกำลังทรัพย์เยอะซะหน่อย อาจจะสนใจได้นะครับ ถ้าหากว่าใครอยากเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยลอง search ใน Google ว่า Space Perspective ก็เข้าไปในโฮมเพจของเขาเนี่ยจะมีรายละเอียดแล้วก็มีให้จองที่นั่งกันแล้วด้วยนะครับ <laughs> คุณผู้ฟังฮะ ลองเข้าไปดูกันได้น่าสนใจทีเดียวครับ กับ เอ่อ Spaceship Neptune จากบริษัท Space Perspective ครับ ตอนนี้ ดีเจดอมมีอะไรมาให้ชาวเมโลได้เล่นกันฮะ ลองเปิด Google นะครับ Google เนี่ยเขาเปิดตัว เอ อาร์ Dinosaur Jurassic World ครับ ชวนให้ทุกคนมาสำรวจสัตว์ดึกดำบรรพ์แบบใกล้ชิดกันเลยนะครับ หลายคนน่าจะเคยได้ลองฟีเจอร์ เอ อาร์ ของ Google Search ในการจำลองสัตว์โลกนานาชนิดมาอยู่ใกล้ตัวเพื่อให้เราได้เห็นกันแบบใกล้ชิดเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อ ทาง Google ก็ไปร่วมมือกับ Universal Brand Development Amblin Entertainment และ Ludia ครับ เพื่อนำไดโนเสาร์กว่า สิบ สายพันธุ์จากแฟรนไชส์ภาพยนตร์ Jurassic World มาให้ทุกคนได้เห็นกันแบบอยู่ใกล้ๆเลยนะฮะ เป็นโมเดล สาม มิติ แล้วก็มีเสียงคำรามด้วยครับ เนี่ยแหละครับ อย่างที่เห็นอยู่ใน Facebook Live อันนี้ก็เป็น เอ่อ หนึ่งในสายพันธุ์ที่โผล่มาจาก Jurassic World นะครับ คุณคามิโล ซานินครับ ผู้นำทีมพัฒนาคาแรคเตอร์ไดโนเสาร์จากลูเดียหนึ่งในพันธมิตรเนี่ยก็บอกว่าพวกเขาร่วมมือกับ partner สร้างโมเดลไดโนเสาร์แบบ สาม มิติ ด้วยการทำการ research ข้อมูลของไดโนเสาร์แต่ละสายพันธุ์อย่างละเอียดเลยครับ รวมไปถึงได้ร่วมศึกษากับนักบรรพชีวินวิทยาและก็ทีมงาน Jurassic World เพื่อให้สามารถจะสร้างสรรค์ไดโนเสาร์ออกออกมาได้มีความสมจริง แล้วก็ตรงตามข้อมูลในประวัติศาสตร์ได้มากที่สุด แล้วก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขาทำไว้โอ้โหลึกมากจริงๆฮะ เช่นสีผิวที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอ แล้วก็ลักษณะของผิวหนังนะครับ ลองเข้าไปดูกันได้ search ใน Google search ว่า Jurassic World เอ อาร์ ก็ได้ครับ เขาก็จะมีให้ลองกัน สิบ สายพันธุ์ที่นำมาก็มีทั้ง T-Rex นะครับ หรือว่า Tyrannosaurus Rex มี Velociraptor Triceratops Spinosaurus Stegosaurus Brachiosaurus Ankylosaurus Dilophosaurus Pteranodon แล้วก็ Parasaurolophus นะฮะ นี่ก็เป็น ดีเจดอนและ ดีเจแพรก็ทดลองเล่นไปแล้วนะครับ สนุกสนานทีเดียวฮะ อยากให้เข้าไปลองกันก็เป็นอีกหนึ่งขั้นของเทคโนโลยีที่ Google เขาร่วมมือกับ partner นำไดโนเสาร์เข้ามาสู่ชีวิตจริงครับ คุณอยู่ในห้องนอนเนี่ย คุณลองเปิดดูก็จะเห็น T-Rex อยู่ในห้องนอนเลยนะฮะ ตื่นตาตื่นใจทีเดียวครับ แล้วก็ย้ำกันอีกทีครับ วันนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับ เที่ยงคืนครับ มี สาม คู่ บอร์นมัธเจอนิวคาสเซิล อาร์เซนอลเจอนอริช แล้วก็เอเวอร์ตันเจอเลสเตอร์ ส่วนสองทุ่ม เอ่อ ตีสองสิบห้านาทีจะมีเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับเชลซีนะครับ คอบอลก็รอดูกันได้ครับ หวังว่าวันนี้จะได้ฟังเพลงทุกเพลงที่ขอเข้ามาแล้วเดี๋ยวมาเจอกับดีเจดอมได้ใหม่ในวันพุธหน้า ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าชาวเมโลถึงบ้านกันหรือยัง หรือว่าถ้าใครวางแผนจะไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ ซึ่งเป็นการฉลองการเปิดทำการวันแรกเนี่ยก็เอาพอประมาณนะฮะ ขับรถขับราก็ระวังด้วยเพราะว่าฝนตกถนนลื่นนะครับ ดีเจดอมเป็นห่วงวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ